เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พวกคุณอยากรอดไหม พรึบ สายตาของทุกคนหันไปเป็นทางเดียวกัน ซูเยกยิ้มมุมปากเดินเข้ามาอย่างเชื่องช้าเข้าสู่พื้นที่กักตัว เป็นคุณนั้นเอง ชายคนหนึ่งในกลุ่มผู้ติดเชื้อทานเสียงดังพลางมองดูซูเย่อย่างไม่เชื่อสายตาว่าเขารอดชีวิตออกมาได้ ผู้ติดเชื้อคนอื่นๆมองดูซูเย่อย่างสงสัยคนผู้นี้เป็นใครเป็นผู้ติดเชื้ออีกคนงั้นเหรอ กลุ่มคนที่ได้รับการช่วยเหลือจากซูเย่ทั้งหมดอธิบายออกมาเสียงดัง เขาเป็นยอดฝีมือที่ฆ่ากลุ่มผู้คุมเจ็ดคนนั้น เขาสามารถเรียกพายุทอร์นาโดได้เจ็ดลูกในคราวเดียว ความสามารถของเขาน่าทึ่งมาก ทุกคนต่างตื่นตกใจ เป็นเขาคนนั้น ดวงตาของพวกเขาเป็นประกายแต่เมื่อพวกเขาเห็นหมอกในป่าด้านหลังซูเย่แสงสว่างในดวงตาของพวกเขาพลันมอดดับลงทันที จะมีประโยชน์อะไรต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็เพิ่งเดินออกมาจากที่นั่น เขาก็ติดเชื้อแล้ว ต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็ต้านทานไวรัสไม่ได้ ในเวลาไม่ถึงหนึ่งวันหรือแม้แต่แค่หนึ่งชั่วโมงไวรัสในป่าก็สามารถทำให้เขาอ่อนแอได้เหมือนเราแล้ว ถ้าไม่เข้าไปก็ยังมีโอกาสแต่ตอนนี้คงไม่มีโอกาสแล้ว ผู้ติดเชื้อเหล่านี้ต่างมีความสามารถที่แข็งแกร่งระดับของผู้ที่อ่อนแอที่สุดคือผู้ใช้พลังขั้นห้าแต่ในเวลานี้พวกเขาถูกไวรัสทำให้ทรมานและสูญเสียความได้เปรียบไปแล้วถึงแม้ว่าพวกเขาจะยังพอมีแรงต่อสู้แต่ก็ไม่ได้พอมีแรงจัดการกับคนในระดับเดียวกันได้เลย เมื่อได้ยินเช่นนี้ซูเยกยิ้มเล็กน้อย เคลื่อนมือขวาแผ่วเบาพายุทอร์นาโดขนาดย่อมพลันปรากฏขึ้น เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนพลันเบิ่งตากว้างแล้วมองไปยังซูเย่ด้วยความตะลึง พายุทอร์นาโดสิบลูก เขาเรียกพายุขนาดย่อมมาถึงสิบลูก เขาจะต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆ เสียงอุทานดังขึ้นพร้อมกับสายตาของทุกคนที่จับจ้องไปทางซูเย่ด้วยความประหลาดใจ พวกเขาไม่รู้ว่าคนตรงหน้าสามารถเรียกพายุทอร์นาโดถึงสิบลูกพร้อมกันได้อย่างไรที่เหลือเชื่อไปกว่านั้นคือคนผู้นี้สามารถทำแบบนี้ได้ทั้งทั้งที่เพิ่งเดินออกมาจากแหล่งต้นตอของไวรัส เมื่อเห็นทุกคนก็ตกใจในฝีมือของตัวเองซูเย่พลันยิ้มอย่างสุขใจทันใดนั้นรีบเก็บสีหน้าแล้วเอ่ยพูดอย่างเคร่งขรึม ทุกคนเราอาศัยอยู่ในประเทศเสรีมีเทพีเสรีภาพยืนอยู่ในโลกภายนอกเป็นเครื่องยืนยันเราเป็นสัญญาณแห่งเสรีภาพในโลกเราควรเอาเสรีภาพของเรากลับคืนมาและให้รัฐบาลเคารพสิทธิมนุษยชนของเรา เราทุกคนเป็นลูกของพระเจ้ามีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถตัดสินชีวิตและความตายของเราทำไมรัฐบาลถึงกล้ามาตัดสินชีวิตและความตายของเรา พวกเราต้องการมีชีวิตรอด ทันทีที่คำพูดนี้ดังออกมาทุกคนพลันชะงักไปเสียงในหัวใจของพวกเขาถูกชี้นำขึ้นมาโดยซูเย่อีกครั้ง ใช่เราเป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกาประเทศที่เสรีที่สุดในโลกไม่มีใครสามารถกีดกันสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพของเราได้ เราต้องการอิสระ นี่คือประเทศที่เสรีและเป็นประชาธิปไตยทำไมเราถึงถูกลิดรอนเสรีภาพเราต้องเป็นอิสระ พวกเรากำลังจะออกไปเรากำลังทวงสิทธิมนุษยชนของเราคืน ด้วยเสียงตะโกนของบรรดาผู้ที่ขุ่นเคืองมานานแล้วอารมณ์ของทุกคนก็พลุ่งพล่านในทันทีและดวงตาสีเข้มของทุกคนพลันฉายชัดเต็มไปด้วยความโกรธ ซูเย่เฝ้าดูทั้งหมดนี้ด้วยความพึงพอใจ ทันใดนั้นเสียงของซูเย่ก็ดังขึ้น ฉันอยากมีชีวิตอยู่แล้วพวกคุณและอยากมีชีวิตรอดอยู่ไหม มีชีวิตรอด มีประกายแวววาวในตาของผู้ติดเชื้อ พวกเขาต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ พวกเขาคิดถึงครอบครัวและลูกๆของพวกเขา ในตอนนี้ แต่ว่าเราถูกกักตัวไว้ที่นี่และพวกเขาได้เตรียมพื้นที่ว่างมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรเพื่อที่จะตามล่าเราได้ถ้าเราออกไปแล้วอย่างนี้เราจะฝ่าไปได้ยังไง ชายไว้หนวดเอ่ยถาม ซูเย่มองไปที่ชายผู้นั้นจากดวงตาที่เร่าร้อนของอีกฝ่ายซูเย่เห็นความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่และผู้ชายคนนี้ดูท่าทีค่อนข้างฉลาดหลักแหลม ซูเย่ไม่ตอบแต่พูดเสียงดังฉันแค่อยากถามคุณอยากมีชีวิตอยู่ไหม ทุกคนมองหน้ากันและเห็นความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอดในสายตาของกันและกันจึงตะโกนพร้อมกันฉันอยากมีชีวิตอยู่ ดีมาก ซูเย่ตะโกนถ้าอย่างนั้นฉันจะทำให้พวกคุณมีชีวิตรอดออกไปอย่างมีชีวิตด้วยกัน ทุกคนที่ได้ยินต่างชะงักงันพวกเขาได้ยินถูกใช่ไหม พาพวกเขาออกไปทั้งเป็น ใช้วิธีไหนกันละ ชายมีเคราจับจ้องไปที่ซูเย่พลางเอ่ยถามด้วยความหวังทุกคนก็จ้องมองที่ซูเย่อย่างกระตือรือร้น ซูเย่มยิ้มเล็กน้อยแล้วเอ่ยตอบไม่ใช่แค่พวกเราที่ถูกกักตัวไว้ที่นี่ยังมีมอนสเตอร์ที่ด้านนอกอีกมากมาย ทุกคนต่างตกตะลึง เขาหมายความว่าอะไร แล้วพวกมอนสเตอร์จะฟังเรางั้นเหรอ ชายไว้เครายังตั้งคำถามต่อไปความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอดในดวงตาของเขาลุกโชน ดีมาก ซูเย่พยักหน้าด้วยรอยยิ้มพอใจ จากนี้ไปคุณเป็นผู้บัญชาการของการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนส่วนผมจะเป็นผู้รับผิดชอบในการเป็นผู้นำกองทัพมอนสเตอร์ เขาไม่รอให้คนอื่นตอบสนองแต่กระตุ้นให้พลังปราณกำเนิดในร่างกายออกมาทันที ภายใต้ความสนใจของทุกคนเขายกมือขวาขึ้นเหนือศีรษะเลียนแบบเทพีเสรีภาพพลางตะโกนขึ้น เริ่มได้ วินาทีต่อมา คลื่นกึกกึกพื้นดินก็เริ่มสั่นสะเทือน ทุกคนมองขึ้นไปและเห็นมอนสเตอร์ขั้นหกนับไม่ถ้วนวิ่งมาทางด้านนี้ เสือโคร่งยักษ์ขั้นหกแรดคลั่งขั้นหก กิ้งก่าเกราะเหล็กก็มาทางนี้ด้วย นั่นมันอินทรีขาว เสียงอุทานดังขึ้นต่อเนื่องทุกคนในที่เกิดเหตุมองฉากนี้ด้วยความตกใจ มอนสเตอร์ทั่วทั้งทะเลทรายทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้วจริงๆเขาทำได้ยังไงกัน เขาคือใครกันแน่ เจ้าแห่งมอนสเตอร์เขาต้องเป็นเจ้าแห่งมอนสเตอร์เป็นแน่ ในกลุ่มคนมีเสียงหนึ่งดังขึ้น เจ้าแห่งมอนสเตอร์ เจ้าแห่งมอนสเตอร์ ทุกคนยกแขนขึ้นและตะโกนเชียร์ นี่คือบุคคลที่มากอบกู้พวกเขาแสงแห่งความหวังสุดท้ายสำหรับพวกเขาที่จะมีชีวิตอยู่และความหวังที่จะมีชีวิตรอดในใจของพวกเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉากนี้ เจ้าแห่งมอนสเตอร์ ซูเย่ถอนหายใจเจ้าแห่งมอนสเตอร์ก็เจ้าแห่งมอนสเตอร์พวกคนอื่นจะรู้บ้างไหมว่าที่มันวิ่งตามมา เพราะมันอยากจะจับฉันขมวบลงท้องเสียมากกว่า ก่อนที่กองทัพมอนสเตอร์จะเข้าใกล้มากกว่านี้ซูเย่ตะโกนเสียงดังยกแขนขึ้นและตะโกนบอกทุกคน ถ้าไม่อยากตายก็รีบไปกับฉัน เอาเสรีภาพของเราคืนมาทวงสิทธิมนุษยชนที่เป็นของเรา บุก ทุกคนก้าวเท้าออกไปด้วยกัน ซูเย่ผิวปากแผ่วเบาลมกระโชกแรงพัดเข้ามาและล้อมรอบซูเย่ เขาขยับร่างกายและพุ่งออกไปทันที ทันทีที่ซูเย่จากไปกองทัพมอนสเตอร์มหาศาลก็วิ่งตามซูเย่อย่างบ้าคลั่งและพยายามโจมตีซูเย่ทันที บุก เพื่อเสรีภาพเพื่อสิทธิมนุษยชนเพื่อครอบครัวลุยเลย ผู้ติดเชื้อที่ถูกกักตัวทั้งหมดแม้คนที่ร่างกายอ่อนแอมากจนนอนฟุบอยู่บนพื้นเพื่อรอความตายก็พยายามยืนขึ้นส่งเสียงเรียกร้องและกระเสือกกระสนตามไป นอกเขตกักตัว ตึงๆแผ่นดินสั่นสะเทือนไม่เพียงในพื้นที่กักตัวแต่แม้แต่ทะเลทรายนอกพื้นที่กักตัวก็ยังสั่นไหว ผู้คุมทุกคนที่เฝ้าอยู่นอกเขตกักตัวตกใจกับแผ่นดินไหวที่มาอย่างกระทันหันรีบออกไปมองบนที่สูงพยายามยืนอยู่นอกสิ่งก่อสร้าง พวกเขาสามารถเห็นสถานการณ์ภายในผนึกค่ายกลได้อย่างชัดเจนมาก เมื่อเห็นว่าในพื้นที่กักตัวพลันมีกองทัพมอนสเตอร์ที่น่ากลัวอย่างยิ่งได้ก่อตัวขึ้นและมันกำลังพุ่งเข้าหามาทางด้านนี้อย่างบ้าคลั่ง ใบหน้าของพวกเขาพลันเปลี่ยนเป็นหวาดกลัวสุดขีด พระเจ้าช่วยกล้วยทอด กลุ่มผู้คุมต่างตกใจกลัวพวกเขาไม่เคยเห็นฉากที่เลวร้ายเช่นนี้มาก่อน ฟึบ เสียงหนึ่งดังแหวกอากาศมาเห็นเพียงเงาคนพุ่งมาอย่างรวดเร็วทันใดนั้นชายหนุ่มผิวขาวเจ้าของผมสีบลอนด์สั้นในชุดสูทและหูกระต่ายก็ปรากฏตัวขึ้น วิว เมื่อเห็นคนมาผู้คุมทุกคนพลันถอนหายใจอย่างโล่งอกนี่คือผู้ใช้พลังอัจฉริยะของที่นี่และกลไกนี้เป็นผลงานของเขา ไม่ต้องกังวล ชายหนุ่มผมบลอนด์ที่ชื่อวิวเหลือบมองดูกองทัพมอนสเตอร์ในระยะไกลแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าวางใจเถอะแม้ว่าจะมีมอนสเตอร์พวกนั้นเจ้าพวกกองขยะที่สมควรตายก็ไม่สามารถเข้ามาในนี้ได้ ระหว่างพูดก็มองดูกองทัพมอนสเตอร์ด้วยสายตาเหยียดหยาม มารอดูด้วยกันสิว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้จะฆ่าตัวตายด้วยการชนกลไกกำบังนั้นยังไง เมื่อได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกอีกครั้งจากความมั่นใจของวิวรอยยิ้มที่ผ่อนคลายก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของทุกคนบางคนถึงกับหัวเราะ และชี้ไปที่สัตว์ประหลาดที่อยู่ข้างใน เสียงหัวเราะและบทสนทนาก็ดังขึ้น เมื่อสัตว์ประหลาดใกล้เข้ามาและทุกคนก็พร้อมรับชมทันใดนั้นก็มีเงาร่างหนึ่งพุ่งมาอย่างรวดเร็วออกมาจากรอยแยกของพื้นที่ พลังงานธาตุลม เมื่อเงาร่างคนวิวก็สะดุ้งเล็กน้อยจากนั้นเขาก็พูดด้วยรอยยิ้มและความภาคภูมิใจมานี่ชนมันสทันทีที่ความเร็วของแกพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วก็ยิ่งดูได้สะใจมากขึ้นเท่านั้นฉันรอไม่ไหวแล้ว ทว่าทันทีที่เสียงจบลงเงาร่างที่พุ่งมาด้วยความเร็วสุดขีดที่เร็วกว่ากองทัพมอนสเตอร์หลายเท่าได้หยุดลงอย่างกระทันหัน ใช่แล้วในตอนที่วิวอยากเห็นฉากเงาของคนที่พุ่งเข้ามากระแทกกลไกกีดขวางจนเละกลายเป็นเนื้อบด เงาร่างนั้นพลันหยุดอย่างกระทันหัน ยังถือว่ามีสมองอยู่บ้าง วิวมองชายผู้นั้นด้วยหางตาอีกฝ่ายสวมชุดออกสำรวจและสวมหน้ากาก เมื่อยืนอยู่หน้ากลไกกีดขวางซูเย่เห็นวิวชำเลืองมองอยู่เขาเหลือบมองอีกฝ่ายหนึ่งทีแล้ววางมือลงบนกลไกเบาๆเมื่อแตะลงไปกลไกกีดขวางพลันปรากฏ แววตาได้ใจของคนอเมริกันถูกบดบังด้วยประการพลังงานที่เกิดจากกลไกกีดขวาง แกคิดว่าไม่ชนมันแล้วจะรอดหรือไง กองทัพมอนมาแล้วแกก็ต้องตายอยู่ดี วิวหัวเราะเยาะอย่างได้ใจ แต่ซูเย่ไม่สนใจเขาแม้แต่น้อยเขาพุ่งความสนใจไปที่กลไกกีดขวางนี้อย่างรวดเร็ว เมื่ออาเข้ามาไกละชายหนุ่มมอพอละนอทำการสัตว์งอเกตกอละไกอาย่างอรมดะระวังแม้ว่าเขาจะไม่พบวิธีทำลายมันแต่ซูเย่ก็สังเกตได้ชัดเจนว่ามันถูกสร้างขึ้นโดยสื่อเวทในเมื่อเป็นสื่อเวทก็ต้องมีวิธีการควบคุมไม่อย่างนั้นสมาชิกของกลุ่มผู้คุมก็จะไม่สามารถเข้าและออกได้อย่างอิสระ ถ้าเช่นนั้นแล้ววิธีที่จะทำลายกลไกกีดขวางคืออะไร ซูเย่เริ่มสังเกตโดยละเอียดเขาพบว่าแสงจากบนกลไกประกอบกันเป็นกลุ่มดาวทำให้เกิดกลุ่มดาวต่างๆ กลุ่มดาว ซูเย่จับสังเกตได้อย่างรวดเร็วว่านี่คือแผนที่สิบสองกลุ่มดาวที่มีชื่อเสียงของฝั่งชาวตะวันตก แต่กลุ่มดาวทั้งสิบสองนี้มีความสมบูรณ์ครบถ้วนและไม่มีส่วนที่ขาดหายไป สมองของซูเย่เริ่มคำนวณอย่างรวดเร็ว เมื่อการสั่นสะเทือนบนพื้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและเสียงคำรามกับเสียงฝีเท้าจากด้านหลังดังใกล้เข้ามาซูเย่ก็รีบใช้สมองคิดคำนวณอย่างรวดเร็ว จากนั้นไม่นานหลังจากที่ลองวิธีต่างๆนานาแววตาของซูเย่พลันเปล่งประกายในที่สุดหาเจอแล้ว นี่ไม่ใช่กลไกกีดขวางที่มีประตูแต่เป็นกลไกที่สามารถทำการเปิดและปิดได้ ในตอนนี้กลไกกีดขวางอยู่ในสถานะเปิดหากคุณต้องการปิดกลไกจะต้องปรับลำดับของกลุ่มดาวทั้งสิบสองกลุ่มตามลำดับต้องเรียงลำดับให้ถูกเท่านั้นกลไกก็จะปิดลง ซูเย่ยิ้มเล็กน้อย กระตุ้นพลังงานธาตุลมทันทีเริ่มควบคุมและปรับการจัดเรียงกลุ่มดาวสิบสองกลุ่มบนกลไกกีดขวาง เมื่อวิวเริ่มเห็นว่าอีกฝ่ายทำอะไรสีหน้าของเขาก็พลันเปลี่ยนไป เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ขั้นหกระดับหนึ่งสำเร็จ เขาทำได้ยังไง วิวจ้องไปทางซูเย่ไม่วางตา ไม่ได้การ ต้องหยุดยั้งมันไว้ วิวกำลังจะไปขัดขว้างแต่ในขณะนี้กลไกกีดขวางที่อยู่ตรงหน้าเขาหายวับไปเสียแล้วเพราะแท้จริงแล้วซูเย่จงใจรอเวลาอันดีไม่เช่นนั้นเขาคงแก้ปริศนากลไกเสร็จไปนานแล้วซึ่งสิ่งที่ชายหนุ่มรอคือกองทัพมอนสเตอร์ที่เพิ่งมาถึงนั่นเอง มาได้ดี ฟึบ ซูเย่พุ่งออกจากพื้นที่กักตัวทันทีด้านหลังเขาเป็นกองทัพมอนสเตอร์ที่ดุร้าย หยุดเขาหยุดเขาไว้ ใบหน้าของวิวเปลี่ยนไปอย่างมากรีบตะโกนสุดเสียง ผู้คุมในเต็นท์ที่อยู่ไกลออกไปและยอดฝีมือที่มีหน้าที่คอยดูแลต่างตกใจกับภาพตรงหน้ารีบวิ่งไปอย่างบ้าคลั่งในทันที ค่ะ คืนเสรีภาพของเราคืนสิทธิมนุษยชนของเรา เสียงคำรามของมอนสเตอร์ผสมปนเปกับเสียงร้องอันโกรธแค้นของกลุ่มผู้ติดเชื้อนับไม่ถ้วน เมื่อเห็นกลไกหายไปผู้ติดเชื้อที่อยากจะออกไปก็ตื่นเต้นอย่างมากเช่นเดียวกับที่ในใจพวกเขาณขณะนี้มีอยู่สององค์ความคิดด้วยกัน อย่างแรกคือความชื่นชมเจ้าแห่งมอนสเตอร์ไร้กาจจริงๆ อย่างที่สองคือความโกรธแค้นที่ถูกคุมขังต้องฆ่าไอ้พวกคนไร้มนุษยธรรมให้หมด ทันทีที่วิ่งออกมาได้พวกเขาก็เข้าต่อสู้กับกลุ่มผู้คุมทันทีและยังมีกองทัพมอนสเตอร์นั่นอีกจึงเรียกได้ว่าครั้งนี้ฝั่งผู้คุมรับศึกหนักแล้ว กำลังเสริมจากทีมผู้คุมมาถึงอย่างรวดเร็วภายใต้การนำของยอดฝีมือหลายคนพวกเขาลงมือจัดการมอนสเตอร์ที่กำลังคลั่งเพราะมอมอกันแต่ในขณะที่ทีมผู้คุมทุกคนกำลังพุ่งความสนใจไปที่มอนสเตอร์กลุ่มผู้ติดเชื้อก็โผล่ออกมา ไม่สิมอนสเตอร์เหล่านี้ติดไวรัส ในระหว่างการต่อสู้ที่ดุเดือดพลันมีคนตะโกนขึ้นด้วยความตกใจ วินาทีต่อมาผู้คุมทุกคนพลันตื่นตระหนกเพราะไวรัสนี้ติดต่อได้ง่ายมากตราบใดที่ไม่ระวังก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อและตอนนี้พวกเขาถูกกลุ่มผู้ติดเชื้อและมอนสเตอร์ที่ถูกคุมขังในเขตกักตัวล้อมไว้แล้วถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่หมายความว่า งั้นตอนนี้ทุกคนก็ไม่เท่ากับว่าติดเชื้อแล้วเหรอ ถ้าหากติดเชื้อก็จะถูกทอดทิ้ง เพียงพริบตากลุ่มผู้คุมจำนวนนับไม่ถ้วนหวาดกลัวจนกระจัดกระจายและถอยกลับอย่างรวดเร็วแม้ว่าจะมีความหวังเพียงริบหรี่ว่าจะไม่ติดเชื้อพวกเขาก็ต้องยึดมันไว้อย่างมั่นคงเพราะพวกเขารู้ว่าจะต้องเผชิญกับการปฏิบัติที่ไร้มนุษยธรรมแบบใดหากติดเชื้อ ทว่าจู่ๆก็มีการโจมตีที่เฉียบคมทำให้พวกเขากลับเข้าสู่ฝูงมอนสเตอร์และผู้ติดเชื้อ ค่ะ ผู้คุมที่ไม่สวมชุดป้องกันทุกคนติดเชื้อแน่ฆ่าทุกคน เสียงสั่งอันเยือกเย็นดังมาจากระยะไกล ผู้คุมทุกคนในที่เกิดเหตุสั่นสะท้านเล็กน้อย ในเวลาต่อมาสมาชิกกลุ่มผู้คุมก็เริ่มฆ่ากันเองทันทีแม้ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากับอดีตสหายของพวกเขาแต่ก็ยังลงมืออย่างไร้ความปราณี กลุ่มกำลังเสริมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมอนสเตอร์และผู้ติดเชื้อก็ค่อยๆถูกล้อมไว้ ฮึยๆเมื่อเห็นฉากนี้ซูเยกยิ้มอย่างพอใจแล้วปลดปล่อยพลังปราณกำเนิดอีกครั้ง มอนสเตอร์ที่เริ่มเหน็ดเหนื่อยเล็กน้อยพลันมีแรงขึ้นมาเมื่อพวกมันสัมผัสได้ถึงพลังปราณกำเนิดและรีบตรงไปยังทิศทางของซูเย่ทันที ในตอนนี้มอนสเตอร์เหล่านั้นไม่สนใจว่าจะถูกโจมตีหรือไม่พวกมันกำลังอาละวาดเพียงเพื่อที่จะได้เข้าใกล้กับซูเย่และได้รับพลังปราณกำเนิด สีหน้าของทีมผู้คุมเปลี่ยนไปอย่างมากสัตว์ประหลาดเหล่านี้ทำไมถึงคลั่งหนักกว่าเดิมอีก สมาชิกจำนวนนับไม่ถ้วนของกลุ่มผู้คุมที่สวมชุดป้องกันใช้พลังทั้งหมดของพวกเขาเพื่อปราบปรามสัตว์ประหลาด แต่ในตอนนี้เอง ตึงตึงเสียงดังสนั่นหวั่นไหวได้ก้องอีกครั้งกลุ่มกำลังเสริมที่กำลังเร่งมาช่วยก็หันกลับไปมองพบว่าไม่ใช่แค่เพียงมอนสเตอร์ที่อยู่ในเขตกักตัวเท่านั้นเพราะแม้แต่มอนสเตอร์ที่อาศัยอยู่นอกเขตกักตัวและไม่ได้ติดเชื้อไวรัสพวกมันก็วิ่งมาจากทุกทิศทุกทาง ฉากนี้ทำให้ใบหน้าของกลุ่มผู้คุมทุกคนดูน่าเกลียดและซีดเซียวอย่างมาก ฟึบฟึบ เสียงพุ่งตัวมาด้วยความเร็วจากอากาศดังขึ้น เมื่อเงยหน้าขึ้นมองเห็นคนในชุดป้องกันจำนวนห้าคนบินมาจากบริเวณเต็นท์ที่อยู่ไกลออกไป สี่คนอยู่ในขั้นแปดและมีอีกคนที่เป็นอัจฉริยะชาวอเมริกันที่เพิ่งจ้องมองซูเย่ข้ามกำแพงวิน พวกเขาไม่ใช่แค่สมาชิกผู้คุมธรรมดา เมื่อผู้นำยอดฝีมือเหล่านี้เห็นมอนสเตอร์วิ่งเข้าหาพวกเขาในระยะไกลใบหน้าของพวกเขาพลันบิดเบี้ยวเล็กน้อยและดวงตาของพวกเขาก็เจือไปด้วยความโกรธ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น ค่ะ กลุ่มหัวหน้าเคลื่อนไหวอย่างเด็ดขาดแต่วิวกลับขมวดคิ้วมองหาคนที่มองมาที่ตนเองและทำลายกลไกเมื่อตอนนั้นเพราะคนผู้นั้นคือต้นตอของหายนะที่แท้จริง ทันทีที่พวกเขาปรากฏตัวซูเย่พลันซ่อนตัวเข้าไปในฝูงชนอย่างเงียบๆสู้กันไปเถอะฉันขอไปดูหน่อยว่ารัฐบาลสหรัฐของคุณเตรียมอะไรไว้ชดใช้ให้กับครอบครัวของผู้ติดเชื้อบ้าง ซูเย่แส่ยิ้มและเปิดใช้นาสาสวรรค์ทันทีที่เปิดใช้ก็ได้กลิ่นพลังปราณทันที หยกปราณ ความปิติฉายชัดผ่านแววตาทันทีเขาเดินตามกลิ่นหยกปราณโดยหลอกใช้ให้ผู้ติดเชื้อกันเขาออกจากมอนสเตอร์ทั้งหลายและมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่มีกลิ่นของหยกปราณ มาถึงบริเวณเต็นท์แห่งหนึ่งในบริเวณเต็นท์ไม่มีใครอื่นทุกคนต่างออกไปเป็นหน่วยกำลังเสริม ซูเย่วิ่งตรงเข้าไปในเต็นท์แห่งหนึ่งทันทีหยกปราณจะต้องอยู่ในนี้แน่นอน ทันทีที่เขาเข้าไปซูเย่เห็นกล่องมากมายเรียงรายอยู่และยังมีกลิ่นแรงของพลังปราณอยู่ภายใน ซูเย่ก้าวไปข้างหน้าและเปิดออกดู ในเวลานี้ดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้นทันใด ภายในเต็นท์นี้เต็มไปด้วยหยกปราณมหาศาล กักเก็บทรัพยากรเอาไว้จริงด้วย มุมปากของซูเย่ยิ้มอย่างพอใจเขามั่นใจว่ามันคือส่วนที่ใช้ในการฝึกประจำวันของเหล่าผู้คุม เอาละเวลากระชั้นชิด ซูเย่รีบวางมือลงบนกล่องหยกปราณและโคจรพลังปราณอย่างรวดเร็วโดยใช้ปราณห้าวหรานฆ่าไวรัสทั้งหมดในร่างกายในขณะเดียวกันก็ดูดซาบหยกปราณเหล่านี้ด้วยความเร็วสูงสุด คุณภาพของหยกปราณเหล่านี้ไม่สูงมากขณะที่ดูดซาบพลังปราณสู้ต้องปรับเส้นปราณกำเนิดชะล้างปราณทั้งหมดที่เข้าสู่ร่างกายจนอยู่ในสภาพที่บริสุทธิ์ที่สุด จากนั้นปล่อยให้ปราณบริสุทธิ์เหล่านี้เข้ากระดูกฝ่ามือและแขนไปตามธรรมชาติ เพียงชั่วพริบตาหยกปราณจำนวนมากก็ถูกดูดซาบไปมากกว่าครึ่ง ร่างกายเปี่ยมไปด้วยพลังปราณบริสุทธิ์ ภายใต้การควบคุมของเขาเองกระดูกได้รับการพัฒนาอย่างมากทว่ามันก็ยังต้องใช้พลังปราณจำนวนมากเช่นกัน ในขณะที่ใช้พลังปราณเพื่อขัดเกลาแก่นกระดูกเขาก็ยังดูดซาบพลังปราณจากหยกปราณไปด้วย สถานการณ์นี้ทำให้ซูเย่รู้สึกสบายใจอย่างมากนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่เขาฝึกฝนบนเส้นทางนี้ เมื่อพลังงานปราณจำนวนมากเข้าสู่ร่างกายของเขาฝ่ามือขวาและกระดูกแขนเปลี่ยนเป็นสีทองเล็กน้อยและร่างเงาแยกขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นข้างหลังเขาซึ่งสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าฝ่ามือและแขนของเงาแยกได้ส่องสว่างเป็นเส้นสีทองแล้วก่อนจะเริ่มก่อร่างเป็นฝ่ามือและแขนที่มีสีทองเรืองรอง ไม่นานทั่วฝ่ามือและแขนก่อตัวได้สำเร็จ ในเวลาเดียวกันซูเย่รู้สึกได้อย่างชัดเจนจากฝ่ามือของเขาไม่ใช่แค่กระดูกเท่านั้นแม้แต่ไขกระดูกก็ยังถูกทำให้เป็นสีทอง ในตอนที่ทุกอย่างกำลังสงบลงแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของซูเย่เป็นแรงระเบิดมากพอที่จะฉีกกระชากเต็นท์ออกเป็นชิ้นๆซูเย่ลืมตาแสงสว่างวาบในดวงตาของเขา ขั้นหกระดับหนึ่งสำเร็จ ตอนนี้เหลือแค่นิดเดียวก็จะสำเร็จทั้งหมดแล้ว แรงสั่นสะเทือนขนาดนี้อีกไม่นานคงมีคนมา ซูเย่ลุกขึ้นและกำลังจะจากไป ทว่าเขายังไม่ทันได้ขยับพลันได้ยินน้ำเสียงเย็นชาดังขึ้นจากด้านหลัง จะหนีไปไหน ผู้ที่พูดก็คือวิวที่สวมชุดป้องกัน ในขณะนี้วิวกำลังจ้องมองที่ซูเย่ด้วยดวงตาไม่เป็นมิตร ใช่แล้วคนนี้นี่แหละผู้ที่ทำลายกลไกของเขาและยังเป็นผู้บงการที่ปล่อยผู้ติดเชื้อทั้งหมดออกไปทำให้เขาเกือบจะติดเชื้อ คนผู้นี้ทำให้ทั้งค่ายเละเทะวุ่นวายไปหมด ช่างเป็นบาปที่ให้อภัยไม่ได้ แกตายซะเถอะ วิวตะโกนสุดเสียงพลางโบกมือทั้งสองข้างลูกไฟสองลูกที่ลุกโชนปรากฏบนฝ่ามือของเขาทันทีแล้วก็พุ่งเข้าหาซูเย่ด้วยความรวดเร็วมาก ลม ซูเย่หรี่ตาและโบกมือ ทันใดนั้นลมกระโชกแรงกระทบลูกไฟโดยตรงและพัดลูกไฟเหล่านั้นให้มอดดับ หืม สีหน้าของวิวเปลี่ยนไป เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติความสามารถของผู้ใช้พลังธาตุลมที่อยู่ตรงหน้าเขาก็แค่ขั้นหกแต่พลังลมที่เขาแสดงออกมาทำไมถึงรุนแรงขนาดนี้ หอกเปลวเพลิง วิวยกมือขวาขึ้นอย่างประหลาดใจ เห็นเพียงพลังปราณจำนวนมากพุ่งเข้าหาฝ่ามือจากนั้นจุดประกายเป็นเปลวไฟหลอมรวมเป็นหอกอันแหลมคมภายใต้ฝ่ามือของอีกฝ่ายที่กำแน่น ไปตายซะ วิวคำรามลั่น ทันใดนั้นก็ขว้างหอกในมือไปทางซูเย่ แค่นี้เหรอ ซูเย่ยิ้มพลางโบกมือขวาเบาๆ ชิ่ง เสียงของแหลมคมดังแหวกผ่านอากาศลมที่ควบแน่นเป็นรูปดาบปะทะกับหอกเปลวเพลิงจากด้านหน้า ภาพของซูเย่ที่ถูกหอกเปลวเพลิงแทงทะลุร่างในจินตนาการของวิวไม่ปรากฏขึ้นตามใจคิดแต่กลับกลายเป็นฉากที่ทำให้เขาแทบไม่เชื่อสายตา ใบมีดลมอันบางเฉียบที่อีกฝ่ายส่งออกมาตัดหอกเปลวเพลิงที่เขาส่งไปเป็นสองส่วนในขณะที่เกิดการปะทะกัน ฟืบหอกเปลวเพลิงสลายไปในอากาศโดยพลัน ไม่นั่นไม่ใช่ใบมีดลม วิวขมวดคิ้วแน่นเขามั่นใจมากว่าสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามเพิ่งร่ายไปไม่ใช่พลังงานธาตุลมแต่เป็นพลังงานอีกประเภทหนึ่ง มีบางอย่างแปลกประหลาดเกี่ยวกับชายผู้นี้ เขาต้องการดูให้ชัดเจนอีกครั้งเพื่อดูว่าพลังงานของอีกฝ่ายเป็นอย่างไรกันแน่และเขาสามารถเรียนรู้อะไรจากอีกฝ่ายได้หรือไม่เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่ยั้งมือแล้วนะ วิวเอ่ยอย่างเย็นชา ทันใดนั้นเขากางมือออกและชั้นของเปลวไฟสีแดงก็แผดเผาไปทั่วทั้งร่างทันทีและเปลวไฟก็ยังคงแผดเผาและแผ่ขยายรอบตัวเขาไม่หยุด ในชั่วพริบตาอากาศพลันแปรเปลี่ยนเป็นร้อนอบอ้าว พายุเพลิง เขาคำรามด้วยใบหน้าได้ใจ เปลวเพลิงที่ลุกโชนอยู่รอบๆวิวเพิ่มสูงขึ้นขณะที่หมุนไปราวกับพายุทอร์นาโดและยังแผ่รังสีความร้อนออกมาพร้อมที่จะกลืนกินทุกอย่าง แต่ว่าในตอนนี้เอง ชิงเสียงอันคมชัดดังแหวกอากาศขึ้น เห็นเพียงภายใต้พายุทอร์นาโดที่มีเปลวไฟลุกโซนซูเย่ถือดาบพลังปราณในมือของเขากลายเป็นเงาแสงที่มองแทบไม่ทันและพุ่งทะยานตัวไปทางวิวในทันทีดาบในมือของเขาเสียบผ่านหน้าอกของวิวอย่างไร้ความปราณี ในตอนนี้ร่างของวิวแข็งค้างความตกใจปรากฏขึ้นในดวงตา คนผู้นี้เคลื่อนไหวเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร พลังโจมตีของเขาเฉียบคมขนาดนี้ได้อย่างไร เขาไม่ใช่ผู้ใช้พลังลมเขาคือ